สวัสดีพี่น้องปองปายผู้แสผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้าช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่าจ้าจักสิชื่อว่าจังไดเออก็มาตั้งชื่อเรื่องพร้อมกันนี่ละจ้า เรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นที่สองคนพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะฮักกันหลายตอนนี้เองกำลังพับนกกระดาษเล่นนำกันอย่างมีความสุขค่ะข้อยก็สิตั้งชื่อแล้วว่าน้องโบกับน้องบีค่ะพี่น้องค่ะน้องโบนี่เราก็สิมีโบอยู่หัวน่ะเนาะเออเบิ่งง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ยน้องโบนี่กำลังพับนกกระดาษอยู่ห้อยกันเต็มเฮือนค่ะแขวนตองแตงตองแตงเต็มเฮือนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งสองคนเองก็แล่นเล่นอย่างมีความสุขจนมืดจนค่ำพี่น้องแล้วทั้งสองคนนี่ก็ฮักกันหลาย ตกแลงมาค่ะพี่น้องน้องโบเองเราก็หูเมื่อคิงขึ้นค่ะเอ้าก็เห็นน้องบีแล้วนั่งตอกงอกพับกระดาษอยู่ค่ะพับนกกระดาษนั่นล่ะพี่น้องน้องโบเองก็เลยเอ๊ะเราเฮ็ดหยังวะก็เลยย่างลงไปเบิ่งซั่นเด้ไปซอยพับนกกระดาษอย่างมีความสุขค่ะมื้อต่อมาฝนก็ตกแซมแซะแซมแซะรินปล่อยๆค่ะพี่น้องค่ะตอนนั้นน่ะน้องบีเองก็บ่มีเหือมีแฮงเป็นไข้ซั่นเด้น้องโบเองเราก็ดูแลน้องบีเป็นอย่างดีค่ะด้วยความฮักกันทั้งสองนั่นล่ะค่ะพี่น้องสักพักหนึ่งน้องโบเองก็ไอคอกๆแคกๆขึ้นมาบ่มีแฮงคือกันค่ะพี่น้อง หลายมื้อต่อมาพอน้องบีตื่นขึ้นค่ะก็เห็นน้องโบว่าบ่สบายหนักค่ะน้องบีเองก็เลยพับกระดาษเป็นนกนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะบ่จักคราวน้องโบเองแล้วป่วยแฮงค่ะพี่น้อง ซิ่งแงแกงค่ะนกกระดาษที่น้องบีพับไว้พี่น้องขาดแก๊กโลดโอ้ยตายแล้วสุดท้ายเอกน้องโบน้องสาวคนที่รักของเรานี่ล่ะตายจากไปพอน้องบีเปิดกล่องกระดาษขึ้นก็มีแต่นกกระดาษเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง น้องบีเองเสียใจหลายนั่งไห้เสียใจที่น้องโบแล้วตายจากไปไห้สะอึกสะอื้นอยู่ปานนั้นล่ะพี่น้อง หลายเดือนต่อมานกกระดาษที่พับไว้ก็เคียงคู่กันค่ะพี่น้องพร้อมกับสมุดบันทึกที่เปิดไว้ว่าเรื่องราวของทั้งสองน้องโบกับน้องบีฮักกันหลายจบส่ำนี้แล้วพี่น้องเออ นั่นล่ะค่ะนิทานกล่อมข่อยก็พอได้จวดแน่บ่น้อสำหรับมื้อนี้ขอลาลงไปสาก่อนโอกาสหน้ามาพ้อเว้าใหม่นิทานกล่อมสวัสดีจ้า